สนามทั้งสนามเงียบงันในวินาทีที่นักเตะทีมชาติไทยและญี่ปุ่นเดินออกมาสู่สนามหญ้า เสียงกลองเสียงเชียร์เสียงหัวใจของแฟนบอลดังแข่งกันเอง นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่นี่คือเกมตัดสินชะตาคือรอบชิงชนะเลิศที่มีตั๋วสู่รอบต่อไปเป็นเดิมพัน ประเทศทั้งประเทศฝากความหวังไว้บนไหล่ของนักเตะไทย ทุกสายตาจับจ้องทุกลมหายใจแทบหยุดนิ่ง เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นญี่ปุ่นครองบอลตั้งแต่วินาทีแรก เกมเร็วเกมแม่นเกมที่ทุกคนคุ้นเคยแต่วันนี้ทีมชาติไทยไม่ได้ถอยไม่ได้กลัวและไม่ได้ยอมรับชะตากรรมง่ายๆนักเตะไทยไล่เพรสตั้งแต่แดนหน้า วิ่งไม่มีหยุดเข้าบอลด้วยหัวใจที่ใหญ่กว่าชื่อชั้นของคู่แข่ง แฟนบอลเริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเพราะพวกเขาเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไป ญี่ปุ่นพยายามต่อบอลทะลุช่องแต่แนวรับไทยยืนตำแหน่งอย่างมีวินัยทุกจังหวะถูกปิดทุกพื้นที่ถูกบีบเกมเริ่มอึดอัดสำหรับญี่ปุ่นขณะที่ไทยเริ่มได้สวนกลับเร็วเสียงเฮดังลั่นเมื่อบอลถูกโยนยาวขึ้นหน้าแนวรุกไทยสปีดเต็มพิกัดสนามทั้งสนามลุกขึ้นยืน นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีญี่ปุ่นเริ่มเร่งเกมพยายามยิงจากนอกกรอบแต่ผู้รักษาประตูไทยพุ่งปัดอย่างเหลือเชื่อเสียงปรบมือดังกระหึ่มนี่คือสัญญาณว่าคืนนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ครึ่งแรกใกล้จบแฟนบอลเริ่มกลั้นหายใจเกมยังเสมอแต่ความรู้สึกมันไม่เสมอไทยเล่นด้วยหัวใจญี่ปุ่นเริ่มแสดงความหงุดหงิดเสียงนกหวีดหมดครึ่งแรกดังขึ้นพร้อมเสียงเชียร์ที่ดังที่สุดเท่าที่สนามนี้เคยมีมา ครึ่งหลังเริ่มต้นเหมือนสงครามญี่ปุ่นโหมบุกแบบไม่ยั้งแต่ทุกครั้งที่บอลเข้าใกล้เขตโทษไทยมีร่างเสื้อแดงพุ่งเข้าใส่ไม่มีใครยอมแพ้ไม่มีใครถอยแฟนบอลตะโกนชื่อประเทศของตัวเองจนเสียงแหบ แล้วช่วงเวลาที่ทั้งประเทศรอคอยก็มาถึงการสวนกลับเร็วของไทยบอลถูกตัดได้กลางสนามส่งต่อหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามจังหวะบอลทะลุช่องว่างแนวรับญี่ปุ่นเสี้ยววินาทีที่เหมือนหยุดเวลาเสียงเฮระเบิดขึ้นพร้อมกันเมื่อบอลพุ่งเข้าสู่ก้นตาข่าย ประตูของทีมชาติไทยสนามแทบถล่มนักเตะวิ่งไปกอดกันน้ำตาแห่งความเชื่อไหลออกมาแฟนบอลโบกธงกระโดดกรีดร้องนี่คือประตูที่ไม่ได้มาจากโชคแต่มาจากความเชื่อความอดทนและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ญี่ปุ่นช็อกเกมที่เคยคุมได้เริ่มหลุดพวกเขาเร่งเกมหนักขึ้นเปิดพื้นที่มากขึ้นและนั่นคือสิ่งที่ไทยรอคอยทุกการสวนกลับคือความหวังทุกการเข้าบอลคือพลังของทั้งประเทศ เวลาค่อยๆเดินไปอย่างโหดร้ายสำหรับญี่ปุ่นแต่สำหรับไทยมันยาวนานและหนักหน่วงนาทีสุดท้ายเต็มไปด้วยความกดดันญี่ปุ่นบุกทุกทางโยนทุกลูกยิงทุกจังหวะแต่แนวรับไทยยืนหยัดเหมือนกำแพงเหล็ก ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแฟนบอลแทบไม่กล้าลืมตาทุกเสียงในสนามเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของทั้งประเทศแล้วเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้น ทีมชาติไทยชนะญี่ปุ่นแพ้และทุกอย่างเปลี่ยนไปในวินาทีนั้น นักเตะไทยล้มลงกับพื้นบางคนร้องไห้บางคนเงยหน้าขึ้นฟ้าแฟนบอลกอดกันโดยไม่รู้จักกันมาก่อน นี่คือชัยชนะที่ส่งไทยเข้าสู่รอบต่อไป และส่งญี่ปุ่นกลับบ้าน นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่มันคือหลักฐานว่าถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณสู้ และถ้าคุณไม่ยอมแพ้ต่อให้คู่แข่งแข็งแกร่งแค่ไหนประวัติศาสตร์ก็สามารถเปลี่ยนได้ในคืนเดียว คืนนี้ชื่อของทีมชาติไทยถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลทั้งประเทศ และเสียงคำว่าเราทำได้จะดังอยู่ในหัวใจของทุกคนไปอีกนาน ได้ยอมรับชะตากรรมง่ายๆนักเตะไทยไล่เพรสตั้งแต่แดนหน้า วิ่งไม่มีหยุดเข้าบอลด้วยหัวใจที่ใหญ่กว่าชื่อชั้นของคู่แข่ง แฟนบอลเริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆเพราะพวกเขาเห็นบางอย่างที่แตกต่างออกไป ญี่ปุ่นพยายามต่อบอลทะลุช่องแต่แนวรับไทยยืนตำแหน่งอย่างมีวินัย ทุกจังหวะถูกปิดทุกพื้นที่ถูกบีบเกมเริ่มอึดอัดสำหรับญี่ปุ่นขณะที่ไทยเริ่มได้สวนกลับเร็วเสียงเฮดังลั่นเมื่อบอลถูกโยนยาวขึ้นหน้า แนวรุกไทยสปีดเต็มพิกัดสนามทั้งสนามลุกขึ้นยืน นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านไปความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวินาทีญี่ปุ่นเริ่มเร่งเกม